โอเคครับ ก็ลองเดากันดูนะครับว่าผลอะไรเป็นผลอะไรนะครับ อยากได้ที่สุ่มผลจังเลย โอ้ย Robux ไม่พออีกแล้ว เมื่อไหร่จะพอวะ ผมขอแนะนำเฟซ่าช็อปบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass อีกทั้งยังมีเกมต่างๆให้คุณเลือกซื้ออีกมากมาย ลิงก์ Facebook ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้ในเกม Roblox นะครับที่มีชื่อว่า King Piece นะครับผม ก็ตอนนี้นะครับเกมใกล้จะมีอัปเดตมาแล้วนะครับ มีสปอยอัปเดตอะไรมาเยอะแยะเลยนะครับ ก็ผมจะขอยังไม่พูดถึงโค้ดละกันนะ เพราะว่าผมยังไม่รู้ว่าไอ้วันที่มันจะอัปเดตเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวพอใกล้ๆถึงอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจกโค้ดให้อีกทีหนึ่งละกันนะครับ โอเคครับวันนี้นะครับผมจะพามาดูข่าวสารในเกม King Piece นะครับ ก็เราจะหาข่าวสารเนี่ยจากที่ไหนได้บ้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูสปอย Sneak Peek นะครับใน Discord นะครับ โอเคเดี๋ยวเราตัดไปใน Discord กันเลยนะครับผม
Okay.
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าของ Discord ของทางเกม King Piece นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขาโพสต์อะไรลงไปบ้างนะ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้เป็นอันเก่านะครับ Sap Announcement อันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ เปลี่ยนโลโก้ Discord นิดหน่อยก็เขาประกาศไปนะครับ อืม ก็อัปเดตอะทำให้กลุ่มไม่เหงานะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราจะไปดูรอตรงนี้ก่อนนะครับ รอตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูสปอยอัปเดตกันนะครับ ก็ผมขอแนะนำอันนี้ก่อนนะครับ ใครที่ชอบการเสพข่าวในเกม King Piece นะครับ หรือว่าแบบข่าวมาปุ๊บอยากรู้เลยนะครับ ให้กดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ Sneak Peek Ping ตรงนี้นะครับ Ping you when a sneak peek is released ก็คือกด ก็คือเขาจะแท็กเรา ถ้าเกิดมีอัปเดตมานะครับ ถ้าใครอยากจะแบบว่าดูเลย แบบมาปุ๊บดูเลยนะครับ ก็กดอันนี้ไว้นะครับ อืม พอกดปุ๊บเนี่ย เราจะได้รอ เราจะได้มารอรอหนึ่งนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นทั่วไปนะครับ อันนี้ก็เป็นทหารเรือกับโจรสลัดนะครับ อย่าไปสนใจเนาะ โอเค เราลองเช็คกันนะครับ ผมกดเลขหนึ่งดู อ่ะ นี่นะครับ Sneak Peek Ping นะ ตอนนี้ผมมี Sneak Peek Ping แล้วนะครับ YouTubers อันนี้ไม่เกี่ยวเนาะ อันนี้ผมมีตั้งนานแล้วนะครับ โอเค เรามาดู Sneak Peek กัน ยี่สิบสาม ข้อความใหม่นะที่อัปเดตมาจากครั้งที่แล้วที่ผมยังไม่ได้ดูนะครับ I told you Kusama Sneak Peek is fake อ่า Sneak Peek นะครับ สปอยอัปเดตของ คูคุสมะคัสมะอ่ะคุสมะหรือคัสมะว่าว่ามันเป็นของปลอมนะครับ อันนี้ของปลอมเหรอเดี๋ยวดูดิ <laughs> เขาน่าจะแบบว่าแกล้งกันมากกว่านะครับ Sneak Peek Ping Drago Favorite Now My อันนี้เนี่ยถ้าให้ผมเดา ผมเดานะ ผมคาดว่าน่าจะเป็นผลปีศาจรูปแบบใหม่นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ลิขสิทธิ์เกมวันพีซมันค่อนข้างแรงนะ ก็มีปิดไปหลายเกมแล้วนะครับ แล้วก็โดนลิขสิทธิ์ไปหลายเกมนะครับ อาจจะเปลี่ยนโมเดลผลปีศาจนะให้เป็นผลโดนัทแทนนะครับ เนื่องจากว่าผลโดนัทเนี่ยมีแล้ว อ่ะ ถ้าไม่ใช่ผลโดนัทจะเป็นผลอะไร ก็ไม่ใช่อ่ะ ก็ไม่รู้อ่ะ ผลโมจิอ่ะ ไม่ใช่ผลโดนัท ผลโมจิ น่าจะเปลี่ยนโมเดลนะตอนนี้ อันนี้เนี่ย คือเห็นสีรู้เลยครับว่าเป็นผลเวนอม น่าจะเป็นเวนอมเปลี่ยนนะครับแต่ผมว่ามันเฟี้ยวดีนะ ถ้าทำแบบเนี้ยผมชอบ ผมชอบ ผมชอบ โอ เอ็ม จี Big Update New Food เฮ้ย ผลกังหัน เฮ้ย ผลกังหันตรงนี้เท่จังวะ มีอะไรอีกป่าวะ ไม่มีแล้ว นี่นะครับ ก็เขาจะ add sneak peek ปิงนะครับ เราก็จะสามารถเห็นได้ก่อนเลยนะครับ <laughs> โกง ผมจะไม่แพ้ตาของฉันนะครับเขาน่าจะเป็นการแข่งกันอยู่ แข่งกันแจก sneak peek นะครับ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย skill ใหม่หรือบอสใหม่หรืออะไรอ่ะ King of Snake Basilisk น่าจะเป็นบอสใหม่นะครับ เออเฟี้ยวดิ เดี๋ยวดูดิ ทำอะไรได้วะ น่าจะเป็นบอสใหม่ หรือผลวะ ไม่รู้อ่ะ อ๋อ มันยังไม่เสร็จ เดี๋ยวจะได้เห็นอีก โอเค โอเค มันยังไม่เสร็จ This is Venom Full Skill อ๋อ อันนี้คือ skill ผล Venom น่าจะเป็น Awaken หรือเป็นอะไรสักอย่างเลยแหละ ไม่ก็รี รีโมเดลนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ลองทายดูซิว่านี่คือผลอะไร อุ้ย โมเดลผลใหม่ชัวร์ ชัวร์ๆเลย โมเดลผลใหม่แน่ๆ ผลไฟ โมจิ แมกมา อะไรกัน อันนี้น่าจะสั่นสะเทือนปะ สั่นสะเทือนน้ำแข็ง เอ้ย หิมะ หิมะ ไฟ ฟีนิกซ์ ผลพระ ผล love ผลทราย ผลทรายเป็นน้ำเต้ากาละเลย ผลลาวาเหรอ หรือว่าผลยีราฟปะเนี่ย อันนี้ผลของชอปเปอร์ปะ ผลโอเปะแต่เป็นสีฟ้า ผลพิษ ผลบาเลีย ผลบอม บางอันก็ดูไม่ออกนะ ผลสายฟ้า โอเค โอเคครับ ก็ลองเดากันดูนะว่าผลอะไรเป็นผลอะไรนะครับ แต่ผมว่ามันเจ๋งมากเลยนะอันเนี้ย เปลี่ยนโมเดลผลใหม่อ่ะเฮ้ยผมชอบมากเลย มาริโอ mushroom เหรอ เห็ดมาริโออะไรวะ นี่ <laughs> ผลบอมชัวร์เลยเนี่ย ผลบอม ไม่มีอะไรแล้ว อือฮึ อัปเดตนี้น่าสนใจมากครับ ดูดิ ก็ลองทายกันนะครับ ลองทายกันเล่นในคอมเมนต์เนาะ โอเคครับ ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ โค้ดนะครับ ดูตรงนี้นะครับ อันนี้คือโค้ดใหม่นะครับ อือฮึ ไม่ใช่โค้ดใหม่หรอก โค้ดเมื่อสิบแปดทับห้านี่แหละ เอ้ย ไม่ใช่สิบแปดทับห้า โค้ดเมื่อตอนอัปเดตที่แล้วนะครับ ตอนหกทับสี่นะครับ ก็คืออาทิตย์ที่แล้ว เอ้ย ไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้ว เดือนที่แล้วนะครับ โค้ดใหม่นะครับ ใครยังไม่ใส่อันไหนก็มาใส่นะครับ หมดแล้วนะ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรแล้ว อันนี้ก็มีเป็น give away นะครับ เวลาเขาแจกผลสามารถมาดูได้นะ พี่แจกผลตรงนี้นะครับ โอเคครับ ใครที่มีความเห็นอย่างไรนะครับ สามารถเมนได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไปครับผม เย้